ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับนะ วันนี้ก็อยู่กับผม Ice the Dragon กับหิมะอันสวยสดงดงามพวกนี้นะครับนะ คลิปนี้ผมจะมา ไม่ได้มาเล่น Survival แต่ว่าผมจะมาบอกวิธี Minecraft นะครับห่างหายกันไปนานกับวิธี Minecraft นะ แล้วก็ผมขอปิดเสียงก่อน เพราะเสียงมันอาจจะดังนะ โอเค วิธี Minecraft ครั้งนี้ท่านผู้ชมน่าจะเดาได้นะครับ เกี่ยวกับใบไม้ และเกี่ยวกับนั่นครับท่านผู้ชมเห็นไหม ดูทำไมต้นไม้กับใบไม้สองฝั่ง เอ้ย ใบไม้สองฝั่ง มันถึงคนละสีทั้งๆที่มันอยู่ห่างกันแค่นี้เอง มันมีเหตุผลครับ คุณลองเอาใบไม้ครับ ไม่ใช่แค่ต้นไม้ ไม่ใช่แค่ใบไม้ที่เกิดจากต้นไม้ ใบไม้ที่คุณเสกมาครับ ก็เป็นครับ นี่ครับดูครับ ไม่รู้นะครับว่ามันเป็นแบบใหม่ไอ้เขาเพิ่มมาใน Minecraft ตัวใหม่หรือว่าเป็นบั๊กนะครับ ดูครับ ดูครับสวยมากครับใบไม้สีขาวครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่ามันจะเกิด อันนี้คือความไม่แน่ใจเลยนะ มันจะเป็นแบบนี้ตอนที่มันอยู่ในดินแดนหิมะ หรือว่าจะเป็นตอนที่หิมะตกไม่รู้นะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นตอนหิมะตกครับ เพราะว่าพอเราวางตรงนี้ครับ ไม่เป็นเห็นไหมดูครับ วางแบบไม่ให้โดนหิมะ ไม่เป็น แต่พอวางโดนหิมะ มันเป็นครับนะ ผมน่าจะ อันนี้คือการเดานะครับ น่าจะเป็นพอไอ้ใบไม้ครับ โดนหิมะ จะกลายเป็นหิมะแบบน้ำแข็งอะเข้าใจไหมครับนะโอเคครับ วิธี Minecraft คลิปนี้ก็ขอเอ้ยอ๋อเปล่านะครับ วิธี Minecraft คลิปนี้ก็ขอจบกันไปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ